สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดอีกตามเคยแต่ว่ามันสิบ่คือเก่า เพราะว่า <laughs> น้องฟ้ากำลังสิเมือนาจ้ะแต่ว่า มีคนแชตมาว่าเห็ดเต็มกระตาก็เลยแล่นมา ห้อยอันเดียวแหละเจ้าอย่าถือนะเด้ เอาอันหนึ่ง อ้าวชุมเจ้าบ่ได้เอาซะบ่ เอาก็
หมูมันยังใหญ่อยู่ ยาวไป
คือเอามาอันเดียว
นี่มาถ่ายเอานี่ก็ถ่ายให้มึงเบิ่ง หมองเคยเอาเนี่ย
ใส่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ๊ย โอ๊ย กำลังสิเมื่อนา ก็นึกว่าบ่ได้หลายปานนี้
บ่คิดว่าจะได้ปานนี้
เออ
อยู่ในหันนั้นม่วนก็ม่วนเอากับตัวกัน
ใช่
นี่มาจิ้มอันนี้ นี่แต่ดอกใหญ่ๆอันนี้ยังว่าดอกยีมันอัน
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ผูกเก็บมาตั้งแต่ผูก ทางเขาผูกเลาะมา
โอ้ใส่
โต
ป๊าดพี่น้องดูนี่ เต็มกระตากระตา
เอา เห็นหมูหนึ่งพอบ่เอา เอาจิ้ม
เอากระตาเดียว
จิ้ม
ก็นึกว่าเอาสองกระตา จุ่มเจ้านะ
กระตาเดียวมาคุดจิหล่อค่ะเจ๊บ่
เออ
บ่ได้มาหาคือปวกมาขอสิจิ้ม
เออจิ้ม
เก็บเด้อ
มาขุดจีหล่อ
มาคุดจิหล่อเด้อพี่น้อง
ว่าได้เฮ็ด บัดผู้ก็เจ้าไปหาน่ะบ่ได้มีเลย
ของนั่นทิมอยู่พุ อยู่แต่มองหาเห็นแรกๆพุ
ทิมของ
ทิมของแล้ว กับทงมือกระถิ่มเลย เสียมกระถิ่มตุกน้ำกระถิ่มอยู่คนละหม่องละแจ
กำลังสิเมื่อนา
อีแม่บ่อยากมานำบ่ เราเห็นอยู่บ่
บอกมีแต่บอกเราว่า เงินเฮ็ดหล่นกระตา
บอกแล้วนะ
อือ
เล่าว่าในใดปะนี่
ไปนะแม่แล้วว่ะ ไว้
ล่นกระตาลีจุกูจน
เอาเงินเติมเอาเงินให้เติมน้ำมันแล้วก็มา เขาว่าสิเมื่อหน้าเนาะบ่ได้ว่ามันสิหลายปานนี้
ไว้ สิเซ็ตฉันสิเซ็ตบ่ออกบ่คันบ่หลายนะผู้เก็บมาตั้งแต่แคมเทียงแล้วผู้ ยังบ่ได้หาคักจำพัวกูเอิดมาพี่ กูก็เลยแหลนมาพี่ แถวนั้นฮักเก็บแล้วก็แหลนโลด ยังบ่ได้หาซ้
นั่นแม่ใหญ่พิมพ์เรามาเราสิมาอันนั้น
ำไป ไปก็
เฒ่าพิมพ์
มาหยัง
มาหลีนำยังบ่ได้ละเมือ
ฮักไปเลย
เราว่าอยากได้เฮ็ดปัวแล้วว่ะ
ฮักเลยพี่น้องเอ้ยเก็บนี่แต่กินอยู่ดอกคะแนนบ่ทันเมื่อนะ
หากจักสิมาตอนใดเด้อ
แต่กินอยู่ดอกคันบ่ทันเมื่อลูกหลานก็ให้กินเลย
ป้าตัวพี่น้องมึงเนี่ย
จะกิน
พี่น้องปองปาย
ไปหาอีกบ่ได้บ่ได้หาถั่วเลยเดี๋ยวแบบ จิ้มจิ้มแล้วก็แล่นลูกจิ้มแล่นกายที่พี่น้องปองไป อย่าเพิ่งเบื่อเด้ออีพี
เสร็จมาว่า เฮ็ดออกว่าซั่นเฮ็ดหลายเต็มกระตาล้นกระตาหัวไอ้ท่านนี่ก็ฟ้าโลดแล้ว
แท้เลยอันนี้นะ
ກຳລັງຊິເມືອນາ.
ເຂ່ຍພາເຂ່ຍ.
ເຂ່ຍແນວໃດ ເຮົາບໍ່ມີໝ່ອງເຂ່ຍ.
ບໍ່ເອົາ
ບໍ່ບອກ ຄືເຮົາກໍນຶກວ່າຊຸມເພິ່ນເອົາມີດມາສອງອັນ.
ໄປບອກຢູ່ວ່າເອົາມີດມານຳເດີ.
ກໍມີດແຫຼະຫັ້ນນະ ມີດ. ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ
ນີ້ນະ ເອົາໃນ
ก็มีดจริงๆ ເພິ່ນປີທີ່ມາໝົດ. ແມ່ນ້ອຍລາວເອົາມາສອງສາມດອກ. ລາວໄປຫາເຫັດແມ່ນ້ອຍ. ບໍ່ຈັກຕິ. ປາດໂທ້
ຄັນຢາກໄດ້ກໍຄລິບນຳກໍຂໍເດີ.
ເອີ
ຂໍບໍ່ໃຫ້ໄດ້.
ຊິຂໍເອົາຄລິບນຳເພິ່ນກໍຈັກຄລິບຕອນຫາເຫັດ แต่อีฉันไม่ได้มาด้วย ແນວນີ້ແຫຼະ ບັດມື້ເຮົາບໍ່ໄດ້ມານຳນະ. ແນວນີ້ຫວາ ບັດມື້ເຮົາບໍ່ໄດ້ມານຳນະ.
ຈຸກູບໍ່ທັນລະເຂົ້າຫາຊ້ຳ ເຫັນບໍ່ໃນໝ່ອງຊານນີ້ ແຄມຖຽງແລ້ວນະ.
ໄປຮອດຫັ້ນ ເຮົາຈອດລົດໃນນີ້
ເກັບເອົາໄດ້ຫັ້ນ
ໃນຮົ່ມອັນນັ້ນ.
ຈອດປຶບ ກູລະຍ່າງກາຍ ຜົວກູ ອ້າວ
ເຮົາຈອດລົດໃນຮົ່ມຂາມ.
ຜົວກໍບໍ່ຢາກເຊື່ອປານໃດ. ອ້າວ ບໍ່ເຊື່ອບໍ່ດຽວນີ້ນະ ຍ່າງມາເບິ່ງບັດ
ໂອ້ຍ ບັດຊິອອກເນາະ ເຫັດກໍໄດ້.
ເລາະຫາໃນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຫາຈັກເທື່ອ.
เธอดูเห็ดสิ
ແລ້ວກໍໂຕອັນ ໂຕກູຖ່າຍມາ ຖ້າຜ້າຈີ ຖ້າຜ້າທີ່ຈີ້ມພຸ້ນ ສະບະໜາຂາວແທ້. ໄປເລີຍລະຜົວກູເດີເຊີ ໄປທາງໃດລະ ເຫັນເຫັດຢູ່ບໍ່?
ຄັນເຫັດລາວກໍຮ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ມື້
ມານຳຫຼັງ
ໝູ່ ບໍ່ໄດ້ມາ
ມານຳຫຼັງພຸ້ນ ເອີ້ນກໍເພື່ອຊິມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບຈົນເລາະ ເກັບຈົນລົ້ນກະຕ່າ.
ອ້າວ ກໍຊິ
ນຳໆ ຈັ່ງມາ. ເອົາ ຖ່າຍ ຖ່າຍໄປຫຼາຍປານໃດຍັງບໍ່ເຊື່ອບໍ່? ນີ້ນະເຫັດນະ ເຂ່ຍກໍເຂ່ຍແທ້ໆ.
ຫົວ
ຈິ້ມ
ຕອນເຈົ້າເວົ້າ ຕອນນີ້ຖານະ
ຖ່າຍ ທຳຄລິບ ທຳອິດວ່າຫົວບໍ່ໄດ້ຫຼຸດຈັກດີ້. <laughs> ເອົາ ເຂ່ຍອີກ ມັນຫາກໍເກີດ ແຄ່ເອົາທຳວ່າໄດ້ແຕ່ດອກມັນ ຍັງຢູ່ບໍ່? ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນນະ ບໍ່ອື່ນກໍຕອນທ່ຽງນີ້ເດີ ມາຈອບເດີ ມາຈອບຢູ່ເບິດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຖວນັ້ນນະ ໝ່ອງເອື້ອຍເຄີຍເອົານະ ໄປຈຸ່ມໃນຫັ້ນນະ ຫາກັນຫາກໍອອກສອງສາມຈຸ່ມ.
ເຮົາບໍ່ເຄີຍເອົາເດ້ ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາ.
ອຸ້ຍ ແຖວນີ້ນະ ເອົາມ່ວນຄືຫຍັງນີ້ ແຕ່ລະປີນັ້ນເຂົາເກັບກ່ອນ ແຕ່ລະປີນະ.
ປີນີ້ເຮົາມາກ່ອນໝູ່.
ປີນີ້ແຫຼະເຂົາບໍ່ໄດ້ມາບັດນີ້ ເຮົາມາກ່ອນໝູ່ ມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นี่ มึงแน่ เหยียบจนดอกหัก
จิ้ม
หมู่มันนั่นแหละเฮ้ย เออ
น้อง ดูสิ ดูสิ
อาด
ดูสิ
ไม้ก็ได้ จะบัดเขี่ยแม่นแท้บ่ มึงเนี่ย
ค่อยๆ หยิบนะลูกนะ
หมู่ใหญ่อะ
คนนี้หันก็คอยย่านมันบ่ทันเบิดแถวนั้นน่ะ สิได้กลับไปหาอีกพี่น้องเอ้ย
จะบ่เห็ดปวกสี่ห้าดอก
บ่แม่น นี่ นี่แถวหามานี่
บักใหญ่ มีแต่บ่อยากสิเชื่อนะ
เจ้าคือบ่เอาออกมานี่เฮ้ย อันนั้นนะเฮานะ
ใบตองอันนี้คือน้อย
เก็บมา
ใบเนี่ยหาบักใหญ่นี่
เก็บมาฝาด
จิ้มจิ้ม
บ่ บ่
ตื่นโลดหมู่นี่
บ่ให้เขาตื่นหยังวะ
โอ้ย เขาเจ้าย่างกายไปมา โอ้ย บ่ให้สิบ่เห็น
ก็ยังสิปกไว้ <laughs> สิหาแนวปกไว้เนาะพี่น้อง นี่หาไป ไปหา หาเห็นละเอิ้นเด้อ
ก็กันทัวเลยทัว
ข้อยสิเก็บกับอีฟ้า หากับอีฟ้าแล้วนี่ ไป ไป
ก็จะขี่อะสิ
เดี๋ยวนี้หมุน หมุนเขาเบิ่งไง
เออ สิหมุนเบิด สิหาหมู่มันนี่
ทางผัวกันนี่ก็เอาดีกว่า โอ้ย ยุง
นั่นนี่ก็หากะออกนี่ มื้ออื่น มื้อแลง
มื้อแลงออกแน่นอน
มา มาฝาก
พวกเขาเจ้า
ตาย โทรศัพท์กูตกเอง
คันพวกเขาเจ้าเยื่องนี่ตาย คันสิเอา
ยังว่าแต่ละปีนะบ่ทันผู้เขาเยื้อง
เขาเจ้ามาเยื้องเอานะพี่น้อง กลางค่ำกลางคืนบ่ได้นอน หอยเขาเจ้ามาเยื้องเห็ด
ยังดอกแจกกับมันทิศพุ่นแหละ
วันอาทิตย์
ยังมีเวลาหาอยู่มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์อะ
เสาร์ อาทิตย์ อีกสองมื้อสินะ
หมุนกันเด้อพี่น้อง ยังหมุนกันเด้อ
ฟ้าใสสาวลาว
ประเทศไทย
ดู
เออ ไปเห็นคำ เออ
ไผ่เงินสาวลาว
สวยเลย
ไอ้ผ้าใส
ยายปานีก็มานะทุกคนนะ
กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ไอ้เดี๋ยวเฮามานำหลังหมู่เฮาเฮงบ่ได้ มาถ่ายคลิปบ่ได้เฮ็ดพี่น้องจ้า กินนำน้องๆ เอา
<laughs> มาตามหลังหมู่
ได้แต่น้องฟ้า มานี่เบิ่ง
เอา
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ให้ป้าลุงดูสิ มาให้ป้าลุงดูสิคะ
โอ้
ใส่
หนึ่งบาทลุง ดอกลุง
ก็อยากเห็นตอนเก็บนะเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ซ่องสาว
ฟ้าใส
สาวไผ่ สาวผ้าได้สาวผ้าก็บ่เห็น
มาบ่ทัน
อยู่ซ่องเนาะ ไผ่เงิน เห็ดผีเบื่อที่ลูกอันนั้นน่ะ
มามามา
เห็ดผีเบื่อ
โอเคพี่น้อง จะเมือแล้วจ้า
ไปเมือ ออกเมือ ได้หลายนาทีแล้วบ่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เพิ่นสิกลับแล้วป้า
พี่น้อง
ฝากด้วยจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
งามแท้ๆ ป้าลุง